ครับผมเรามาดูต้นผักกันนะครับ อันนี้ก็เก็บกินตลอดนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ แปลว่า ปุ๋ยดีนะครับ ปุ๋ยดีมาก ดูรากนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ อันนี้ก็เด็ดกินไปเรื่อยๆนะครับ ดูราก รากติดทนนานมาก เพราะว่า ปุ๋ย ปุ๋ยดีนะครับ ปุ๋ยดี วิธีการใส่ปุ๋ยก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ไปดูสลัดกันครับ ครับ มาดูผักกาด ปลูกไว้กินนะครับ ปลูกไว้กินเอง กาดสวยเลยนะครับ นี่สลัดนะครับ สลัด ปลูกในน้ำนะครับไรดินนะครับ นี่ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง ครับ ตอนนี้กำลังเพาะกล้าอยู่ครับ เพาะกล้าผักคื่นฉ่ายกับผักชีนะครับ ครับมาดูกล้าผักนะครับ อันนี้จะเป็น ผักคื่นฉ่ายนะครับ คื่นฉ่าย ผักตัวนี้นะครับ ผักคื่นฉ่ายตัวนี้ นะเราปลูกไว้กินนะครับ แล้วก็ จะเป็นผักชีนะครับ สองอย่างนะครับ ดูผักนะครับ เราออกมาตากแดดนะครับ เพื่อมันใบเขียวนะให้ใบเขียวให้โดนอากาศนะครับ